พวกเบื่อไอโฟน
เขาน่ะเอาไปเล่าให้เด็กมันสี่ทับหนึ่งฟังไงทำอะไรอะถ่ายวิดีโอเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ทำอะไรอยู่อ่ะ
หิวนอน
หิวนอนเหรอ ตอนนี้เรียนอะไรอยู่อ่ะ
ยัง ไอเอส
นี่ใครอ่ะ
ถามเถอะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ
ถามบอกว่าใครบอกกล้องสิใคร
ชื่ออั๋น
อันทำอะไรอยู่หรอ
เรียนแคนดี้อยู่
นี่นอนน้ำลายเหรอ
<laughs> ทำไมทำฟิสิกส์เหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อี
เสร็จยัง
ยัง
เสร็จเมื่อคืนเองตอนตีสอง บอกว่าชอบอยู่นอนที่โรงเรียน
อืม
อืมบารักโอบามาหรือเปล่า
ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่
ถ่ายทำไมมันเขิน
ไม่เขิน ถ่ายบ่อยแล้วหมิวอ่ะ
ก็เขินตลอดแหละเหมือนกับแฟนอะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ทำไมวันนี้มัดผมแบบนี้อะ
แบบไหน
วันนี้ใส่โบว์ดำมันเออ
ก็โบดำก็ไม่เห็นแปลก ไอ้เหี้ยเอ้ยมันแปลก
ทำไมเขาชอบตีหมิวอ่ะ
มันนิสัยไม่ดี
ฮะ
มันนิสัยไม่ดี
ทำไมว่าเพื่อนล่ะ
ก็มันนิสัยไม่ดีมันตีคนอื่น
หรอ
อืม
แล้วหมิวทำไงอ่ะ
ก็ก็ตีแล้วก็แล้ว ตีแล้วก็แล้วไปเราก็ไม่ว่าอะไรหรอกเราจะนอนต่อ
โอเคโอเคไปนะไปนะ ทำเดียว
แต่ว่าเธออีนี่นะไม่แน่ เว้ย เขาว่าโอ้ยโอ้ยเขาว่าโอ้ยเนี่ยไม่เงียบนะ เขาว่าโอ้ยนะไม่เงียบนะแต่อีนี่น่ะไม่แน่
โอ้ยอยากเห็นหน้าน้องอี
อีเหี้ยเฟิร์สอีสัตว์นี่
อีว่าเอามาเรียนอะไรมา
มันทำอะไรอ่ะกูเห็นนะ ทำอะไรครับ
ทำรายการเหรอ
ทำรายการอะไรหรอ
ตลอน
มาเฟิร์สเรามาตะลอนทัวร์กันเถอะวันนี้
ด้วยใจหมดใจ รักเธอ
ทำได้ข่าวว่าทำงาน
คน
ตอนนี้คบใครอยู่ครับ
เตรียมตัวไม่มีแฟนโสด
ทำไมอะไม่เชื่อ
โสดมาก โสดที่สุด
ไม่เชื่อ
พูดจริงๆ
พูดจริง
ไม่เชื่อ
สามนิ้ว
ทำควายสิ เอามือนึงมาสิ
สามนิ้ว
น่าน่าน่าเห็นไหม
นี่ไงสามนิ้ว
โกหกโกหกอะโกหก
โอ้โห โกหกอ่ะโกหก
ไม่ได้โกหกเราโปรเจกต์ งอ
กับเธอเอง
มาถามคนนี้ดีกว่ากินเด็กเนี่ยกินเด็กชื่อบอยชื่อบอยสองทับหก พบกันได้อย่างไร
ก็ค่ายคณิตค่ะ
คบกันเพราะใคร
ก็รู้จักกันตอนที่เราเป็นพี่เลี้ยงค่ายคณิตค่ะ
อ๋อไปสอนน้องเขา
ใช่ค่ะ น้องเขามาจีบนะ
เออน้องเขามาจีบ
ไม่ได้จีบ
เหรอ แล้วทำไมถึงยอมตกลงคบกับน้องเขาล่ะ
น้องเขาหล่อค่ะ
อยากเห็นหน้าคนไหน
ดอก
อยากเห็นหน้าจังเลย
หรอ
คนที่
คนที่หน้าตาโหดๆนะคะ
คอฟฟิศ
ใช่ค่ะ
เดาสรุปว่าหล่อหรือโหด
โหด ทั้งหล่อเข้มโหดไง
ซาดิสค่ะ
อันเนี้ยเขาได้ฉายาว่า แรดเงียบ
ก็ไม่จริงนะคะ ก็ทำอะไรก็เปิดเผยค่ะ
ก็ไม่เงียบนะคะ
ดังค่ะ
พูดดังใช่ไหมคะ
ใช่
ดังเป็นคนปังอันนี้ใครคะ
ขึ้นอืดแล้วอะ
อันนี้ใครครับ
มันยังไม่ตายเลยมันขึ้นอืดแล้วอะ
ทำอะไรครับ
นอน
ทำไมนอนแต่หัววันจังเลย
ได้ข่าวว่ากินเด็กอะสัมภาษณ์หน่อยสิ
เมื่อคืนเหนื่อย
ทำอะไรน่ะ
คุยกับผู้ชาย
คุยกับผู้ชาย
คุยกับผู้ชาย โอ้ยใครหรอ
ไม่บอกคืออย่าหลอกถามอาย
อย่าให้รู้นะ
ไม่อยากรู้หรอก
นี่ถามไอ้คนนั่งเล่นโทรศัพท์
ก็อย่าถาม
แฟนชื่อเอล
สวัสดีแฟนเอล
แฟนชื่อเอล
แฟนเอลพูดแอลไม่ได้
สิบครั้งสิบเดือนทะเลาะกันสี่ครั้งมันจะมุ้งมิ้งไปไหน
เป็นคนที่สิบเดือนทะเลาะกันสี่ครั้ง
ป๊าดคือทะเลาะหน่อยแท้
ที่เหลือคือความสุข
อันนี้สิบเดือนทะเลาะกันสี่ครั้งเพราะวันหนึ่งทะเลาะกันสิบครั้ง
แล้วหันไปหาอีเนมแล้วหันไปหาอีเนมหันกล้องไปหามันสิ
สวัสดีครับ
ซูมหน้ามัน
อายค่ะ
ไม่ต้องอายครับคุณทำอะไรอยู่
มันเคยได้ฉายาว่านางบาปยิ่งกว่าชาวบ้านไม่ใช่แหละ
นางบาปแล้วนะ
ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่นะคะไม่จะเป็นความจริงนะคะ
คุณทำอะไรอ่ะคุณทำอะไร
คุยกับแฟน
แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนครับ
แฟนใหม่ชื่อต้นอยู่ปีหนึ่ง
โอ้ แบบ ตอนนี้อะค่ะ อ๋อโฟกัสไปที่เรื่องงานมากกว่า
นี่
อุ้ยแนม
ตอนแหลใหญ่
มึงสมควรโฟกัสอะ
แต่
กูอยากอัดเสียงอาจารย์สมจิตต้อและใหญ่มาใส่สาวจากต้อและใหญ่ต้อและใหญ่จากสามที
มึงก็ไปอัด
จริงๆค่ะตอบแบบดาราค่ะดารา
มึง มึงก็ไปอัดมาสิมึงให้แกพูดนะมึงให้แกพูด
ให้แบบพูดใส่กล้อง
ไปคนอื่นค่ะไปคนอื่นค่ะ
พ่อแหละใหญ่พูดใส่กล้องอะแล้วมึงก็ทำเอฟเฟกต์ขึ้น
ต้อและใหญ่หนาแก
พ่อแหละใหญ่
ตอนนี้ไงแต่ตอน